นักวิทยาศาสตร์ของสถาบัน Georgia Institute of Technology ประทับใจในชีวิตแบบ slow life ของตัวสลอธสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ห้อยหัวจากกิ่งไม้ในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งใช้ความเชื่องช้าดังกล่าวเป็นข้อได้เปรียบในแง่การสงวนรักษาพลังงาน และพรางตาจากสัตว์ที่เป็นศัตรู โดยนักวิทยาศาสตร์ได้นำแนวคิดเรื่องการมีชีวิตและการทำงานอย่างช้าๆของตัวสลอธนี้ มาออกแบบหุ่นยนต์ชื่อ Slothbot เพื่อทดลองใช้งานที่สวนพฤกษศาสตร์ในนครแอตแลนตา รัฐจอร์เจียครับ โดยหุ่น Slothbot ดังกล่าวถูกแขวนอยู่บนเส้นลวดสลิงระหว่างต้นไม้สองต้น เพื่อช่วยตรวจจับข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ นับตั้งแต่อุณหภูมิ สภาพอากาศ ระดับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และความชื้น โดยมีแผงเซลล์แสงอาทิตย์ช่วยสร้างพลังงาน
I got mildly obsessed with sloths. These super slow animals were just sitting there, and I could not understand how
ศาสตราจารย์แมก นัสอีเกอร์สเตด
these animals could exist.
ผู้ได้แนวคิดจากการศึกษาตัวสลอธในคอสตาริกาบอกว่า แนวคิดจากชีวิตแบบ slow life ของสลอธนั้นเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะสำหรับการศึกษาและเก็บข้อมูลจากธรรมชาติ เนื่องจากบางครั้งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปนั้น ใช้เวลานานมากกว่าที่ตาหรือเวลาของมนุษย์จะจับได้ และหุ่นยนต์ Slothbot ในลักษณะนี้ก็จะได้เปรียบในแง่ที่เราสามารถปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพื่อเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ความชื้น โรคที่เกิดกับพืช ศัตรูพืช หรือแม้กระทั่งกลไกการขยายพันธุ์ของพืชและสัตว์บางชนิดเป็นต้น นอกจากนั้นความช้าของหุ่นยนต์ยังทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน และช่วยให้หุ่นดังกล่าวทำงานเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติได้นานหลายปีเลยทีเดียว
It can allow us to take away from that
คุณเอมิลี่ คอฟฟี่
need of a human sitting there watching for hours a flower for hours on end
ผู้ อำนวยการ ฝ่ายวิจัยและอนุรักษ์ของ สวนพฤกษศาสตร์แอตแลนตาบอกว่า
to actually allow us
หุ่น Slow Life Slothbot นี้
to be able
เป็น ตัวอย่างที่น่าตื่นเต้น
instead to take video of that and then develop machine learning algorithms to actually quickly analyze.
ของการผสม ผสานการเรียนรู้จากธรรมชาติ เข้ากับเทคโนโลยีหุ่นยนต์เพื่อประโยชน์ของการอนุรักษ์ และหากการทดลองขั้นต้นที่สวนพฤกษศาสตร์นี้ได้ผลดี นักวิจัยก็มีแผนจะใช้หุ่น Slothbot ในอเมริกาใต้ เพื่อศึกษากลไกการผสมพันธุ์ของกล้วยไม้พันธุ์หายาก รวมทั้งเพื่อศึกษาชีวิตของกบที่ใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยครับ ผมจำเริญตันสมบุญ VOA วอชิงตัน